สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ แต่ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเป็นองค์บางขุนพรหมนะครับองค์นี้ คือบางท่านก็บอกว่าเป็นวัดระฆังบางท่านก็บอกว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับ แต่ส่วนตัวของพ่อใหญ่มหานี้ มาทางบางขุนพรหมนะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดนะครับ องค์นี้ตรงนี้ครับเป็นร่องนะครับนี่แมลงกินพระอยู่ในหลุมนี้นะครับตอนนี้ออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูภาพรวมกันก่อนนะครับค่อยเข้ากล้องขยายกำลังสูงนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับนี่เราเห็นเป็นคราบนะครับ เป็นคราบคล้ายกับคราบไขพระกุนะครับ ที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับ เพราะว่าถ้าวัดระฆังเนี่ยเขา จะเห็นมวลสาร เม็ดแดงเม็ดดำ ก้อนผงพุทธคุณหินศิลาทุคุณหินแร่ทองเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำจะเห็นเยอะนะครับ คืออย่างน้อยก็ต้องลอยบนผิวพระให้เห็นแต่เป็นวัดระฆังแต่บางขุนพรหมเนี่ย เราก็ทราบว่าเป็นพระที่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับมวลสาร ดังได้กล่าวมาเนี่ยมีน้อย พบน้อยมากนะครับ เนี่ยพ่อใหญ่มหาจึงมาบวกกับ ผิวพระเนี่ยเหมือนกับเป็นลักษณะคราบไขพระกุ ที่ลงกรุไว้นะครับเนี่ย ถูกความชื้นความร้อนเนี่ยจึงเกิดเป็นคราบอย่างนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งพระโอละก็จะไม่ลึกมากนะครับ ผึ่งผายเบาบาง เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ปลายพระบาทเนี่ยลักษณะเป็นฝ่าเท้าเลยนะครับเนี่ย ปลายพระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่เลยนะครับ แล้วก็ ฐานสิงห์เนี่ยเป็นโครงฝานลักษณะเชิดหัวขึ้นเหมือนเรือสำเภา เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือภาพรวมนะครับพ่อใหญ่มหาจึงเทใจมาทางบางขุนพรหมนะครับนี่ดูด้านข้างนี่ องค์นี้แมลงกินพระมาทำไข่อยู่นะครับนี่ไข่ด้านบนตรงหลุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราส่องด้วยกล้องขยายกำลังสูงจะเห็นนะครับเพื่อนๆดูด้านข้าง ด้านข้างนี้เป็นการลักษณะปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับเพื่อนๆชัดเจนนะครับนี่ก้อนมวลสารเวลาปาดอย่างนี้นะครับ ปาดไปอย่างเงี้ยก้อนมวลสารเนี่ยคือเขาหลุดนะครับเขาหลุดไปตาม ลักษณะของการปาดเห็นไหมครับนี่เขาโยไปด้านหลังพระองค์นี้นะครับ องค์นี้ จึงงามแบบธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะด้านหลังนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับนี่ เป็น เป็นเหลืองๆนี่คือขมิ้นนะครับ ตรงนี้พ่อใหญ่มหานี่จงใจเจาะนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เพราะว่าบางท่านก็บอกว่าวัดระฆังบางท่านก็บอกว่าบางขุนพรหมแต่พ่อใหญ่มหานี่เทใจมาบางขุนพรหมเพราะว่า มวลสารนี่ไม่ปรากฏชัดเท่ากับวัดระฆังดังได้กล่าวมานะครับ แล้วอีกคาใจอยู่เสมอว่า ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยนี่ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือวัดระฆังนี่ ปูนเปลือกหอยถ้าคติความเชื่อทางการ เจอน้ำขมิ้นแล้วออกมาเหลืองเนี่ยเป็นพระแท้ถึงยุคเก่าถ้าออกมาแล้วแดงนี่เป็นพระไม่แท้ไม่เก่าอย่างเงี้ย คติความเชื่อพวกนี้มันก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์พ่อใหญ่มาก็ทดลองนะครับ ปรากฏออกมาเหลืองอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเหลืองนะครับอันนี้ด้วยความเคารพนะครับในเจาะลึกพอสมควรนะครับอันนี้เป็นองค์พิสูจน์นะครับ พ่อใหญ่มหาก็ ถ้าท่านใดทำใจไม่ได้ก็ เรียกว่า ทำตัวให้เหมือนแก้วที่ยังไม่เต็มน้ำนะครับเพื่อนๆ เราพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นนะครับส่วนเนื้อเนี่ยออกเขียวแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆ เนื้อในเขียวเลยนะครับ เบาหน่วงแน่น หนึบมือนะครับองค์นี้ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงนี่จะเห็นชัดนะครับ ลองดูนะครับลองดูว่าเพื่อนๆก็ดูกับตาว่า ถ้าเจอแม่เหล็กแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือวัดระฆังนะครับ ถ้าตามตำนานบอก เจ้าพระคุณก็สร้างนะครับ ท่านสร้างพระยืนที่วัดบางขุนพรหมยังไม่เสร็จท่านก็มรณภาพก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านไปอยู่ที่ไหนมวลสารในการสร้าง ก็คงไม่แตกต่างกันนะครับแต่เราลองดูว่า ถ้าท่านเจอแม่เหล็กแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ดูนะครับดูด้วยใจอันแยบคายนะครับ <coughs> เมื่อไม่เจอด้านบนเราก็มาดูด้านล่างนะครับ ถ้ามีก็มีไม่มีก็เราก็ไม่ เป็นไรนะครับเมื่อเราเชื่อว่าเป็นพระแท้นะครับ พระยุคต้นเนี่ยไม่ค่อยดูดแม่เหล็กแต่พระยุคกลางยุคปลายเนี่ยมีแน่นอนนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับทีนี้ ดูหน้าดูหลังดูให้ครบนะครับเพื่อนๆ เราดูให้ครบนะครับ เป็นพระที่ แต่เรามีความเชื่อ พระแท้ก็แท้ที่องค์พระนะครับเพื่อนๆ แท้ที่องค์พระนะครับ เราดูอีกรอบนะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เจอ แล้วก็ต้องหาไป หามุมหาส่วน ให้เจอนะครับ ถ้าเราเชื่อว่าเป็นพระ เป็นพระแท้พระเก่าพระทันยุคนะครับ ดูอีกรอบนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆจับส่องสัมผัส ท่านโน้มเอียงมาเล็กน้อยนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆอยู่ด้านใต้ฐานนะครับองค์นี้ ดูอีกรอบนะครับ มีแต่ไม่แรงก็ถือว่ามีนะครับเพื่อนๆ หาไปหามาก็เจอจนได้นะครับนี่ ท่านดูดนะครับนี่ดูดโน้มเอียงแล้วนะครับนี่ โน้มเอียงมาเล็กน้อยดูรอบที่3นะครับ ให้ครบพระรัตนตรัยนะครับเพื่อนๆ ดูอีกรอบนะครับ โน้มเอียงมาพองามนะครับนี่ ดู3รอบให้ครบพระรัตนตรัยนะครับเพื่อนๆ โน้มเอียงมาเล็กน้อยดูแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆสุดท้ายก็มานะครับ มีก็มีค่อยนะครับองค์นี้ เราก็พยายาม พิสูจน์ เชื่อยังไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เราเชื่อยังไงแล้วก็ทำตามนั้นแหละ เพราะว่าเวลาเราเช่าพระนี่เงินเราถูกต้องไหมครับ เงินเราเวลาเจอปัญหามาไม่มีใครรับผิดชอบนอกจากตัวเรานะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นเงินเราเนี่ย เมื่อเราเจอพระ ที่ถูกใจเท่าไหร่เราก็ยอมนะครับเพื่อนๆ ถูกต้องไหมครับ เท่าไหร่เราก็ยอมแต่ถ้าเราอาราธนาท่านมาแล้วเนี่ย จะผิดพลาดประการใดเนี่ยเรา ว่าใครไม่ได้แล้วนะครับ ถูกต้องไหมครับ เราว่าใครไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบ ด้วยตัวของเราเองนะครับ รับผิดชอบด้วยตัวของเราเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อท่านเป็นยังไงนะครับ บางขุนพรหมนะครับองค์นี้ เป็นไงครับเพื่อนๆเนื้อบางขุนพรหม พ่อใหญ่มหาเนี่ยเทใจมาบางขุนพรหมนะครับ แต่ครูบาอาจารย์ ที่พ่อใหญ่มหาเคารพนับถือท่านบอกว่าวัดระฆังท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับจะเป็น วัดระฆังหรือบางขุนพรหมก็คนสร้างคนเดียวกันนะครับเราก็มองในแง่มุมที่ดีนะครับ เพื่อนๆ ดูเกศสิครับ ความฉ่ำข้าวมันตั้งอิ่วเห็นไหมครับเพื่อนๆงามมากเลยครับนี่คือปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอยแท้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆปูนเปลือกหอยแท้นะครับ ก็จะขาวนวลอย่างนี้เลยนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นไงครับ เนี่ยดูความฉ่ำแล้วเม็ดพระธาตุสิครับเพื่อนๆเนี่ย ผุดขึ้นมาเลยนะครับอย่างเงี้ย จะให้เราคิดยังไงนะครับเพื่อนๆช่วยอธิบายหน่อยใครอธิบายถูกนะครับเนี่ย เหมือนกับหินงอกหินย้อยนะครับท่านหลุดโผล่ขึ้นมาแบบ เหมือนหินงอกนะครับเอาง่ายๆนะครับ อยู่ตรงข้างนะครับ เราเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยสองเม็ดนี่คือ เม็ดหนึ่งนี่เม็ดใหญ่ที่ผุดขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> ดูอีกมุมนะครับ ทำขมิ้นแล้วก็พิสูจน์ด้วย แม่เหล็กผ่านนะครับ ดูความฉ่ำของท่านนี้ครับเพื่อนๆดูผิวนะครับ ดูผิวพระนะครับ ดูร่องดูหน้าอกนะครับ เนี่ยเหมือนกับเป็นเม็ดเหล็กไหลไปดำติดที่พระอุระท่านนะครับเพื่อนๆดูหน้าอกนะครับเป็นไงครับ ดูผิวพระนะครับ ดูความฉ่ำ ดูอีกมุมนะครับเนี่ย เป็นไงครับเพื่อนๆคลาสสิกไหมครับเนี่ยองค์เนี้ย นี่เหมือนเป็นคาบไข่นะครับคาบไข่พระกุนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นวลเทานะสีคาบ เหลืองนวลเทานะครับนี่คือคาบไข่พระกุนะครับพระเก่านะครับ เนี่ยบางส่วนก็สึกบางส่วนก็ หลุดออกไปนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูสิครับ อย่างนี้เห็นชัดใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ความงาม เพื่อนๆ ดู ซุ้มระฆังด้านในนะครับ เป็นลักษณะเนื้อในม้วนเข้าไปด้านในนะครับเห็นไหมครับ เนื้อในม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ย คือเขาไม่เรียบตึงนะครับ เพื่อนๆดูฐานหมอนรองสิงเป็นไงครับ ฐานสิงก็ลักษณะเหมือนเรือสำเภานะครับเชิดหัวขึ้นนะครับอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูสิครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ <coughs> นี่คือด้านหลังนะครับ ดูเนื้อฉ่ำไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยดูเนื้อพระสมเด็จนะครับ เขามาเป็นสีเดียวกันนะครับเพื่อนๆเหมือนกับ เป็นตะไคร่น้ำแล้วนะครับออกเขียวแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ปูนเรซินปูนกาวปูนเคมี แมลงกินผ้าเขาไม่อยู่แล้วครับเพื่อนๆเขาไม่อยู่ เนี่ยรอยหนอนด้นพุนเต็ม ดำๆเม็ดเล็กๆคล้ายกับเป็นเม็ด เรียกว่าว่าน108ชนิดนะครับเพื่อนๆเนี่ย เยอะนะครับเหมือนเมล็ดกล้วยนะครับบด นี่คือด้านหลังที่พ่อใหญ่มหาเจาะเอาขมิ้นลงนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นรูเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่เอาขมิ้นลงแล้วนะครับองค์เนี้ย เหลืองนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุนะครับเป็นไงครับ เนี่ยเขามาอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย ขอบพระเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ มหัศจรรย์ไหมครับเนี่ย งามมากนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ หาคำไหนมาเปรียบเปรยไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย งามคลาสสิกมากนะครับ ดูอีกด้านนี้ไหมครับนี่เม็ดพระธาตุ งดงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้าง เพื่อนๆดู เนี่ยคือเม็ดพระธาตุขาวขุ่นเลยนะครับเนี่ยเหมือนน้ำข้าวเลยนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลังขอบข้างขอบบน ดูความฉ่ำเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูคราบน้ำว่านนะครับ เป็นคราบน้ำว่านเหมือนกับเป็น คราบสนิมน้ำนะครับสนิมเหล็กที่เราเรียกกันนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ดูความฉ่ำ สวยงามนะครับเนี่ย งามมากนะครับ แล้วก็มาดูอีกมุมนะครับเพื่อนๆ สวยงามไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็น เม็ดพระธาตุไหมครับเนี่ย ใหญ่มากนะครับเนี่ย ใหญ่มากสวยมากเลยนะครับ ดูร่องรอยสิครับ เนี่ย ดู หลุม เม็ดพระธาตุนี่หลุบเข้าไปข้างในก็จะคมมากเลยนะครับขอบเขาจะไม่เรียบตึงเห็นไหมครับลักษณะเงี้ยพระแท้นะครับ เราต้องเฝ้ามองสังเกตแบบนั้นนะครับ นี่คือขอบข้างนะครับเพื่อนๆเห็นเม็ดพระธาตุไหมครับนี่ เม็ดใหญ่มากนะครับองค์นี้ ดูสิครับดูความฉ่ำ ฉ่ำนวลนะครับนี่ ดูแล้วฉ่ำดูแล้วนวลนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ดูแล้วมันเย็นตามันสบายตานะครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ปลอมเจ๊เลียนแบบไม่มีหรอกครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูก้อนผงพุทธคุณก็ขึ้นเหมือนคล้ายกับดินสอพองนะครับ ก้อนดินสอพอง นี่คือขอบข้างด้านล่างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ก้อนมวลสารเห็นไหมครับเวลาเราปาดนะครับ อันนี้ปาดจากด้านหน้าปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนี่นะปาด แล้วในก้อนมวลสารเนี่ยก็จะรู้ไปตามรอยปาดเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยคือด้านหน้านะปาดจากด้านหน้าไปอย่างนี้นะครับ ปาดไปด้านหลังเนี่ยดังนั้นในก้อนมวลสารก็จึงจะรู้ไปตามรอยปาด แล้วร่องรอยก็มีคราบแคลไซต์ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยคราบแคลไซต์ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูความฉ่ำท่านสิครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ